สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง SPECIAL เยี่ยวเล็ด วันนี้เราก็จะมาเปิดการ์ดจากกิจกรรมสุดพิเศษต้อนรับปิดเทอม กิจกรรมนี้ก็มีตั้งแต่วันที่ 30 นะครับ ถึงวันที่ 2 ก็เล่นให้ครบ 10 แมตช์นะครับ ก็เล่นกันจนตาแฉะเลย <laughs> เอาล่ะครับ ก็จะมีการ์ด 10U นะครับ การ์ด 08E หรือการ์ด 06WC นะครับ อย่างละ 3 ใบครับ เป็น best 100นะครับ โอเค พูดมากพูดจาเลอะเทอะนะครับ ก็เริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ ซ้ายไปขวาแล้วกันไป3ใบแรกครับ ทีละใบแล้วกัน มาใบแรก ฟึบ
No.
แฟรงค์แลมพาร์ด แสงไม่มาเว้ย ตัวที่2ฟึบโอ้โหยิ่งกว่าเดิมครับ
No.
โทนี่โครส ตัวต่อไป ฟึบ
Yes.
อย่างนี้ดิ มิเกลเอเซียงนะครับ 9,200,000 ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ต่อไปเอาเป็นปี 08 แดงนะครับ เฟอร์นันโด ตอเรส ขอเถอะ ไม่เคยเปิดได้มันเลยนะครับ มา รัวๆเลยแล้วกันครับ 3 ใบ ฟึบ ตัวเหี้ยเนี่ย ฟึบ โอ้โห 600,000 ฟึบ
Okay.
อย่างนี้ โอเคครับ มีลาโวสลาฟ โครเซ่ ใช้ได้อยู่ เอาแล้วครับ 3 ใบสุดท้ายครับ ปี 06WC ต้องเป็นเวียร่าแน่นอน คานาวาโร่อะไรก็ได้เอามาเถอะ อยากเห็นแสงม่วงอ่ะ เมื่อกี้เปิด 3 ใบรัวๆ ถือว่าเปิดแล้วโอเคอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ 3 ใบรัวๆต่อเลยแล้วกัน ฟึบ อูโยฮันชูรู เซนเดรอส แอบเดียติไม่โอเคเลยครับ แสงมันจะออกใบที่3ตลอดเลยเนี่ย โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ สำหรับการ์ดที่เปิดนะครับ มีทั้งหมด 9 ใบก็อาจจะเร็วไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เข้าสู่ช่วงต่อไปเลยดีกว่าครับ กับช่วงถามได้ตอบได้
มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ เป็นของประพันธ์ตโสรัตน์ครับ ก็คอมเมนต์มาว่า เฮียโด 08+5 vs 06+5 อันไหนดีกว่า ก็ถ้าเกิดเทียบจาก stat แล้วนะครับ ก็เป็นปี 08 ดีกว่านะครับ แต่ให้แนะนำนะครับ ผมว่าซื้อโดปี top ๆใช้ไปเลยดีกว่าครับ มันน่าจะโอเคกว่านะเช่นใช้ EC ไปเลยนะครับ ใช้แบบ 14 ที ใช้ 15 อะไรอย่างนี้ มันน่าจะโอเคกว่านะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของเกมออนไลน์ทีวีนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่า พี่เอาเพลงออเดอร์เสเพลงมวยปล้ำของเอสใช่เปล่า มวยปล้ำชื่อเอส <laughs> ไม่เข้าใจ ก็เรียบเรียงใหม่นะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณว่าเฮียใช้เพลงของเอใช่หรือเปล่านะครับ นักมวยปล้ำนะครับ ก็ใช่ครับ ใช้เพลงของเอนะครับ ก็มันดีนะครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของแค่ไม่ทุกข์ก็ถือว่าสุขแล้ว เยส ชื่อแม่งโคตรเท่ ช่วงนี้มันบวกติดยากมาก ก็ไม่จริงนะครับ แม่งบวกติดยากตลอดเลยครับ ไม่ใช่ช่วงนี้หรอกครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของปิยพงษ์เกพัฒน์นะครับ คอมเมนต์มาว่า พี่ครับที่ผมถามว่าวาร์ดี้ EC กับมูลเลอร์ 10 WC ตัวไหนดีกว่ากัน ตอนนี้ผมใช้ทั้ง2ตัวยืนคู่กันเลยครับ อ๋อ ถือว่าดีเลยครับ ก็เดาว่าน้องน่าจะเป็นคนที่แบบ ชอบเล่นนักเตะสไตล์แบบเร็วๆ หาช่องดีๆ คมๆ อย่างนี้ น่าจะเป็นอย่างนี้ก็ถือว่า work นะครับ ก็สู้ๆครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของฟีฟ่าท้าเกรียนอีอีนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่า เฮียทำคลิปเปิดการ์ด IX สิ การ์ด XI หรือเปล่านะครับ ก็อยากทำเหมือนกันนะครับ การเปิดการ์ด XI เนี่ย ก็ ไม่มีคนมาให้เปิดเนี่ยดิ ก็ใครมีมาให้เปิดก็เอามาหน่อยดิ อยากเปิดนะครับ จะมีหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อไปเป็นของ NRK Frame นะครับ คอมเมนต์มาว่า พี่ครับ ถ้าดีใจกาเรตเบลที่ทำมือรูปหัวใจกดอะไรครับ ขอคีย์บอร์ด 55 เพื่อนกูรักมึงว่ามันเหลืองไปพี่ 55 อ๋อ ก่อนนี้ผมก็แนะนำไปนะครับ เขาถามมาว่า ฟังเพลง เอ้ย เขาถามมาว่าหนังที่ดูช่วงฝนตกเอาหนังอะไรดีพี่นะครับ ก็ แนะนำไปว่าเพื่อนกูรักมึงว่ะเนี่ยครับ สงสัยจะไม่ชอบนะครับ แล้วก็ถ้ากาเรตเบลนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ถ้าดีใจสักเท่าไหร่นะครับ ก็ใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ขอบคุณมาก คอมเมนต์ต่อไปเป็นของดิฟซ่าเกมเมอร์นะครับ คอมเมนต์มาว่าเฮียช่วยแนะนำกองหลังดีหน่อย กองหลังดีๆ ถ้าเกิดเป็น ปีโวเบสนี่ผมแนะนำเป็นลามอส พวกลามอส ดาบิดลุย อย่างนี้ละกัน แต่ถ้าเกิดเป็นปีแบบ best player ธรรมดานะครับ ผมแนะนำเป็น ลามอส 10U ครับ แล้วก็ คานาวาโร่ 06W อย่างนี้ เฟอร์ดินานด์ 10U วิดิ 10U อย่างนี้แล้วกันนะครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของปริญญาสุพินโยนะครับ คอมเมนต์มาว่าสุดจริงๆเฮีย อะไรสุดฮะ สุดยอดอย่างนี้หรือเปล่า คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของการีน่าหัวขวดนะครับ คอมเมนต์มาว่าเฮียนี้ต้องเติมไม้โทรไหมครับ ไม่ต้องเติมครับ ถ้าเติมจะเป็นคำว่าเฮียนะครับ ก็ แค่เฮียเฉยๆดีกว่าครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของเทเลทับบี้ กูแสดงเสาร์อาทิตย์นะครับ คอมเมนต์มาว่าเสียดายแทนเลย 555 บวก ก็เสียดายแทนนี้ เสียดายแทนใครครับ เสียดายแทนคนที่ผมตีแตกหรือว่าเสียดายแทน ID ผมนะครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของทัพณตูบุนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าเฮียเล่นตีของผมแตก2ตัวเลยนะเฮีย <laughs> โอ้ ก็ ขอโทษด้วยนะที่ตีก็อยากให้มันตีติดทุกตัวนั่นแหละครับ ก็ถ้ายังไม่เข็ดก็ครั้งหน้าส่งมาใหม่แล้วกัน คอมเมนต์ต่อไปเป็นของแสงเดือนชัยคำนะครับคอมเมนต์มาว่ากาก้า XI ดีปะครับ ผมใช้แล้วดีนะ กาก้า XI นี้ก็ถือว่าดีอยู่แหละครับ แต่เรายิ่งน้องใช้แล้วแบบถือว่าเข้ามือน้องนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าผมว่า นักเตะแต่ละตัวบางคนก็เล่นเข้ามือบางคนก็เล่นไม่เข้ามือนะครับ ก็อยู่ที่สไตล์การเล่นแล้วกัน คอมเมนต์ต่อไปเป็นของ Max CH นะครับก็คอมเมนต์มาว่าเพลงตอนตีวีดาวเพลงอะไรอ่ะใครรู้บอกหน่อย ก็เป็นเพลงเปิดตัวเอดนะครับน้องมวยปั้มนะครับ ก็อยากรู้ก็ลองไปพิมพ์ใน YouTube ดูนะครับว่า เอด WWE Song อะไรอย่างเงี้ยน่าจะขึ้นแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชนัทเคนะครับ คอมเมนต์มาว่าโรนัลโดกับเปเล่คนไหนเก่งกว่ากันครับเฮีย <laughs> เอางี้กันถ้าเกิดโรนัลโดเป็นแบบ World Best นะครับ แล้วก็เปเล่เป็น World Legend นี่ผมเทไปทางโรนัลโดดีกว่าครับ เพราะว่า patch นี้ผมว่าโรนัลโดมันครบเครื่องจริงๆครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของพศธรธงบันนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าเพลงตอนตีวีดาวเพลงอะไรครับ ก็บอกไปแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของเทนี่ครับนะครับ คอมเมนต์มาว่าฮิโกอิน 10U ดีปะครับ 10U นี่ไม่น่าจะโอเคนะครับ ถ้าเกิดจะให้โหดจริงๆฮิโกอินนี่ต้องเป็น 10WC แล้วครับผมก็ใช้อยู่นะครับ ใช้บวก1อยู่ด้วยนะครับบวก1เพราะเปิดได้นะครับ ก็โหดอยู่ครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของ Gaming Thailand นะครับ คอมเมนต์มาว่าผมว้าไม่ได้เจอลื่นหรอกวงเล็บเจอแตก อ๋อ ก็นี่ครับลื่นนะครับในหัวเลยแตกนะครับ เดี๋ยว มาล้อกับตันเจอราดของผมได้ยังไงครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของอาเมะมิเอะนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่า อ๋อ เป็นเพลงนะครับ I have a ปลา I have a youth ปลา youth เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เกี่ยวนะครับ ก็รีบไปที่คอมเมนต์ต่อไปเลยดีกว่า คอมเมนต์ต่อไปเป็นของก๋วยเตี๋ยวไทยอร่อยเหาะนะครับ คอมเมนต์มาว่าพี่ครับมีกองหน้าตัวไหนบวก5โหดๆไหมครับ งบ 390M ครับ บวก5โหดๆเหรอ แนะนำเป็นไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเกินหรือเปล่านะครับ อิบรา 11บวก5แล้วกัน แล้วก็มีตอเรสปี 08 หรือว่า 09 เนี่ยนะครับบวก5โซเลสบวก5อ่ะ โดปีท็อปๆหน่อยนะครับบวก5ที่ไม่ค่อยเกิน 390M ก็น่าจะมีอยู่นะ โอเคก็ตามนี้แล้วกัน คอมเมนต์ต่อไปเป็นของอีอีกูบรา55นะครับ คอมเมนต์มาว่าถ้า channel พี่ถึง 20,000 sub พี่จะมีรางวัลงามๆแจกไหมครับปลอขอบคุณที่อ่านครับ ก็ถึง 20,000 sub นี่เอาเป็นว่าผมสัญญาแล้วกันว่าจะมีนะ มีของแจกแน่นอนนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะ แต่ก็มีแน่นอนสัญญาครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของ Black Dragon FIFA TH นะครับเขาคอมเมนต์มาว่าเบลปีไหนโหดสุดอะงบ 450M แน่นอนครับเบลนะครับ ก็ต้องเป็น PEC อยู่แล้วนะครับ โหดที่สุดแล้วครับ เอาละครับ ก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นคอมเมนต์ของสุพรแก้วถานะครับคอมเมนต์มาว่าแม่งก็ลีลาทุกคลิป อย่างนี้เขาเรียกว่าลีลาแล้วเหรอครับ โอ้โห เอาจริงๆนี่ผมแบบ ตัดคลิปให้มันแบบตีบวกแต่ละคนนี่มันสั้นที่สุดแล้วนะครับ ก็ชนกันน้อยที่สุดแล้วนะครับ บางอันก็ชนแค่ 2-3 ทีนะครับ ก็ถือว่าเร็วนะ ผมว่าตีตั้งหลายตัวนะครับ ก็นะ ผมคิดว่านะ ถ้าเกิดน้องรีบนะครับ หรือว่าน้องหัวร้อนหรือว่าอะไรนะครับ ก็ ไปตีบวกเองดีกว่าครับ แล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับ ถ้าเกิดคิดว่าลีลานะครับ ก็อย่ารีบเลยครับ แล้วก็ เอาเป็นว่า ถ้าไม่อยากเดือดร้อนคนอื่นหรือว่าเดือดร้อนตัวเองนะครับ ก็ไปตีบวกตัวเองอัดคลิปตัวเองเลยครับ แล้วก็ทำเองเลย อยากรู้เหมือนกันว่าไม่ลีลานี่จะเป็นยังไงนะครับ ก็คือเข้าไปแล้วตีบวกเลยอย่างนี้เหรอ ไม่เข้าใจนะ โอเค แม่งไร้สาระจริงๆ เอาล่ะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ไม่ก็กดแชร์ให้กันหน่อยก็แล้วกัน เอาละแล้วก็ใครมีอะไรพูดคุยกันนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ในคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาสุ่มตอบในคลิปหน้านั่นเองนะครับ โอเค ไงคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย